โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน หรือเราเรียกว่าโครงการธรรมบุตรชุดจีวรสามเณรภาคฤดูร้อนสามเณรกอบัว ซึ่งรับอนุเคราะห์จากมูลนิธิโพพลือทางสว่าง แล้วก็โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีนะเป็น collaboration กันเพื่อมาสร้างคอนเทนต์ให้แก่ชุมชนนี้ เรายินดีที่จะรับบุตรหลานดูแลบุตรหลานของท่าน ในสถานการณ์ที่โควิดแบบนี้เราจะจัดการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนกอบัวนี้อย่างปลอดภัยที่สุด ทุก 3 วันเราจะมี Big Checking Day ก็คือการตรวจ ATK Test และทุก 5 วันเราก็จะมี Big Cleaning Day ก็คือการทำความสะอาดครั้งใหญ่ กิจกรรมทั้งหมดถูกออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญ เรียกว่านักจิตวิทยา และเราจะรับเอาบุตรหลานของท่านมาดูแลอย่างดีที่สุด ในวัดนี้มีอาคารมากมายที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่าง แล้วก็มีสภาพอากาศที่เหมาะในการที่มาบรรพชาที่นี่ เพราะฉะนั้นการบวชสามเณรกอบัวนั้นเป็นรุ่นแรกรุ่นหนึ่งของวัดหงษ์แห่งนี้ ที่สำคัญเรามีทีมงานในหลาย ๆ แผนกในการดูแล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องพยาบาลนะทางด้านเรื่องความปลอดภัย เรื่องสื่อเรื่องอาหารทุกประการ ญาติโยมที่มีบุตรหลานร่วมส่งบุตรหลานของท่านเอามาบวชเรียกว่ามาทำคนธรรมดาให้เป็นเณรได้ โดยการเปลี่ยนชุดเป็นธรรมบุตรชุดจีวรที่วัดหงษ์ชุมชนสันติกรุณาในโครงการสามเณรกอบัว ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 เมษายนนี้ที่เราจะจัดขึ้น สามารถส่งใบสมัครหรือติดต่อมาได้ที่วัดหงษ์ของเรา เพื่อเราจะได้คัดสรรคัดเลือก และที่สำคัญเราจะรับจำนวนจำกัดเท่านั้นในสถานการณ์แบบนี้ ร่วมส่งบุตรหลานของท่านมาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของเรา โดยผู้เชี่ยวชาญหลาย ๆ แผนกที่มาเป็นเรี่ยวแรงสำคัญในการทำให้กิจกรรมนี้สมบูรณ์มากขึ้น ขอเจริญพร